กุญแจเพราะว่าบอกมันไว้เมื่อวาน
สวัสดีค่ะ มาและค่ะช่องแม่ติ๋มบ้านสวนมากินตำบักหุ่งนำกันจ้ามันนี่ตำธรรมดาค่ะ
แม่นอยู่ดอกแต่อันใดก็บ่สอสู่มึง
มันนี่ตำบักหุ่งธรรมดาจ้า ตำส้มตำเผ็ดๆค่ะแก้ง่วง ฮ้อนแดดแก้ฮ้อนแดดกินกับ
กินอันนี้ก็อันนี้บัดนี้บัดนั้นว่าสิเผ็ดหรือเปล่า
กับขนมเส้น
เผ็ดแล้ว
นุ่งกลัวนะกินบ่ค่อย
ขนมเส้น <coughs> กินแก่สวงกันนะมันคือว่าสวง มาเลยจ้าแซ่บๆน้ำกัน
มันสั่นตัวกล่องถืออย่างนั้น
หน่อไม้อยู่แล้วค่ะหน่อไม้หวาน หน่อหวานค่ะ หวานมันตัวไหน
มันอ่อน
ไม่ใส่น้ำตาลบ่
มันอ่อน
หวานค่ะเนาะ
มันอ่อนอันหักเอาอยู่ก่อน
หวานผิดปกตินะเธอเนาะ
อืม
มันหวานค่ะ กินกับแม่ต่อยบ้านสวนจ้า พ่อหนาขึ้นเนาะ
ก็จังนอนนั่งดินมันเห็นไหม
มันเหลวแหวน
กินที่สวนยาง
เหลวแหวนไหม
เปิดมันมากินนะ
เออทำไม
ว่ามันกินอันนั้นอยู่ในตังอยู่ในตู้เย็นพุ่น
เออมันยัง
มันพักไว้
อิหยัง ฮะ
แม่ ตั้ง
อืม
แม่ แม่ งามเกินกับบ่หันมาพี่
นี่เหรอ
โอ้เดี๋ยวจะได้ยินเนาะ
บ่หันมา
นี่เหรอ
ฝ่ายมันอย่างนั้นนะ เลยตัวนี้อย่าง
หูอยู่ดีว่ามันสิเอาเงินไว้หยัง
บอกเขาเดี๋ยว แรมลงกูยังไม่เจ็บหนึ่ง
เอาไปจะซื้อซ่อง
ซ่องยัง
มันจะไปตื้ม ดิ
ฮะ
มันจะไปตื้มสอยมันดิ
โอ้อันเธอจ้างอะไรมันเนี่ย
จัก
เอา
มันนั่นตัว
ให้อยู่
มัน
ก็สิให้อยู่นั่นล่ะ
สร้างคักๆนะ
ไม่บ่ให้บ่ได้
ฝีมือเด้อ
ไอ้ก็สิจ้าก็ว่าจ้างนั่นล่ะไม่ได้ว่า
งาน
ใส่ฟรีนี่เดือนเนี่ย
ก็ว่าไปจ้างผู้อื่นยังบ่ผู้อื่นยังได้เงินคือเก่า
จักพัน
ก็จ้าง
ขาดไปจักพันเท่าขาดไป
มันจะตาม
มันจะ 3,000
ว่าจะให้จักสาม
3,500ตัวสอบไปเนาะ
เอาเนี่ยมันจัก3,000
เอาละ
คันติดไฟก็สิ
ใส่ฟ้าอีก
เพราะว่า
ใส่ฟ้า
แผ่นมันเหลือ
แต่เราได้ทั้งแอมทั้งเฮ็ดเล็กเนาะ
อืม
ตั้งเล็กตั้งหยังให้ง่ายทุกอย่าง มันยิ่งมันตัดมัน
ต้องใส่ฟ้าพร้อมอีก
ก็ให้มันนั่นล่ะให้อยู่
คิดอะคิดย่างแล้วนั่นเหรอ
คิดราคาสร้างเนี่ยสมมติเราเข้าไปจ้างมื้อกันคือกันแม่นบ่ล่ะเฮาก็ต้องได้เสียบ่
อืม
หรือตัวไม่สร้างประจำ
อืม เออเป็นหมดมาทั้ง
แต่ตอนนี้ก็
ฉันนึกว่ามันเฮ็ดบ่เป็น
รถตัวมันนั่นล่ะ
แม่นตอนนี้ตูนครับ
ฉันนึกว่ามันเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
มันเลยเฮ็ดเป็นหมดมันบอกว่าโอ๊ยมันเฮ็ดมาหมด
มันก็เฮ็ดเป็นเนาะ
แม่ก็บ่เชื่อเด้เพราะว่าบ่ทันเห็นฝีมือมันน่ะ
มันก็เฮ็ดแนวมื้อนี้มาอยู่
มาเพิ่นก็ อืม
บ่เป็นตะกอบ่
อืมบ่เป็นตางานปูน
เขาบ่เคยไปเฮ็ดงานปูน่ะเขาก็เลยเฮ็ดบ่เป็น
บรรยากาศบ้านสวนครับพี่น้อง
งานปูนก็จ้างแต่คนเอา
เย็นสบาย บ่แม่นไปจอดรถอยู่ปลายทางพุ่นบ่
พูน
ครับ
พูน
ไปแต่คือตาดีแท้
อยู่พูนพูนพูน
แต่คือตาดีแท้
พี่แม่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 
มันจอดไปกลางนี้
พี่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 
อืมมันจอดไว้นี่
เราเห็นกั้นรถอยู่พุ่น
เตี้ย เตี้ย แซ่บหลายค่ะแซ
บ่เจ็บ่
บๆ
บ่เผ็ดหรอ
นี่แนวหวาน แก่
เจ๊จีบ่แอวกินข้าวอีกเด้
ต้องกินอันนั้นต่อ
แอวบ่
ไม่กินกับต้มบ่
ใส่มือค่ะตอนนี้
กับต้มมันตายออกมา
ที่แรก ใส่ส้มมันบ่
โอ้ย
ถึง
อันยังเกาะ นิ้วมือบ่ถือกับเกี่ยว
แซ่บๆจ้ะพี่น้องแซ่บๆกินกับเจออม
ไปห้องนี้บ่
แซ่บๆจ้า มาเด้อมากินตำบักหุ่งนำ
แซ่บๆแซ่บๆ
อุ้ยอุ้ยมันรุ่นอ้อมบ่รุ่นน้องรุ่น
กัน น้องปีนึง
ฮะ
รุ่นน้องปีนึง
เตี้ย
พี่อุ้ยอีป้าหนุ่มรุ่นเดียวกัน
อีปุ้ยเด้ปุ้ยเด้
เตี้ย
พี่ปุ้ยรุ่นน้อง
น้องวะ
รุ่นเดียวกัน
นี่มาหาเธออยู่มาส่ง
มันแรงกว่ารุ่นนึง
อุ้ยอะไร
อีปุ้ย
ปุ้ยเนื้อเดือน
เตี้ย
มาส่งก็กอดกันเนาะ
เตี้ย ไม่เห็นมัน
เอาจ่าทำทาบ่เห็น
เผ็ดจ้าเผ็ด
มันแรง
เอาใครตัวเขาบ่ได้ถือตัว
มันไม่รู้ ก็บอกมันมาถึงนี่อ่ะ ก็บอกมันบ้านคือคนอื่น หมู่ก็มันไม่สนใจ
มันกันกับว่าดีเด้อ ได้เมตตาจะลงรถคนหนึ่งกับว่าดีกันเด้อ
เออขายดีว่ะ
บ่ขายรถ
หืม
รถเก่าตุดจ่อย
โอ้รถคันจอดอยู่นั่น
รถอยู่ไหน
รถเก๋งคันดำจอดอยู่ข้างเนี่ย
อ๋อมันเอาไปไว้ไสอ่ะ
ขายถูก
มันเอาไปไว้ไส
ๆเขาก็มาซื้อตลอด
บ่เอาไปไว้ไสก็บ่เห็นอยู่หั่นจักเทื่อ
อยู่ข้างเนี่ย
มีบ่จอดอยู่ไหนหั่น
นั่นล่ะ
ไปเอาผ้าขาดคุ้มดอก
เจ้อ
เขามาซื้อของเก่า
ทำยังเห็น
กระบะบ่
เก๋ง
เก่งเก่า
เจ้อ
เรามันมาซื้อเนี่ยจ้ะ
นึกว่ามาซื้อที่ โอ้ยออกไป
เอา
โอ้ไปที่มาปะ ไปที่มา มือต่ำกันพี่น้อง มือต่ำกันจ้า
หน่อไม้แซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
โอ้ยน้ำย่อยหยดหยด น้ำย่อยหยดหยด
โอ้มันกี่อย่างละ โอ้แกขยันเนาะ กี่อย่างย้ำเข้าอืมย้ำขึ้น
กินน้ำเลย ก็จะแสดงว่าเจ้ากินไรปลาดิ
ป้าเดียว
นี่ปลาแล้วปลาเดียวนะ
เดี๋ยว
ติดลงไปติดอู
โอ้ อยู่กี่สามปลา
น้ำเส้น
เสร็จงามๆสวยๆ กินกับน้ำปลาแซ่บๆ แล้วก็เผ็ดบัดนี้
เผ็ดอีหลีอีหลอ
พริกแห้งเนาะมันเลยเผ็ด
เผ็ดได้ทีค่ะพี่น้อง
ต้องกลางห้าบ่ไลฟ์สดกับตุ้งของห้า พี่เล็กไม่ไลฟ์สดเหรอ
เดี๋ยว
FC ไม่รอเหรอ
อืม
ดีครับ บ่รู้ตัวนะ
แม่น
แม่ก็มานำเฮา
อืม
พี่เหนื่อยพี่ว่าจะไม่ขึ้น ขึ้นสิพี่ ขึ้นสิพี่เล็กอื่นเถอะ
อืม จะไม่ตั้งชื่อดีเนาะ
พี่เล็กพี่ใหญ่ ผมมีพี่สาวสองคน
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ด้วยจ้า ใจกดไลค์กดติดตามช่องแม่ติ๋มบ้านสวนให้ด้วยนะคะ
บ่ทัน